เจิ้นปวิน
ฮะ เว่ยซื่อหลี่
คุณขังพ่อคุณไว้ที่นี่จริงๆคุณไม่ต้องอธิบาย
ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ
สุ คุณเห็นแล้วนะว่าเขาเป็นคนยังไง
คุณทำไปเพื่ออะไร
ไม่นะสุฟังผมอธิบายก่อนสิ
ไม่นึกเลยคุณจะทำอย่างนี้เพราะหวังมรดกพ่อคุณขอกุญแจผม ขอกุญแจให้ผม ขอกุญแจผม
เฮ้ยอย่าเฮ้ย นี่อย่าปล่อยเขานะ อ๋อ อ๋อ
นี่เป่าวิน
อ๋อ
ทำไมทำอย่างนี้เขาเป็นพ่อคุณนะ
อย่าอย่าอย่าปล่อยเขา
พ่อเฒ่าเจิ้น
อย่า
พ่อเฒ่าเจิ้นไม่เป็นไรแล้วครับ
河像雾，变化无穷，偏想看第二片天空。圆圆环环跌入迷宫。